กลับมาที่ช่วงนี้นะครับดู
ครับ
เรื่องของเลือกตั้งนะครับหลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกพงเทพเทพกาญจนาลองหารือกับหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่จะหารือความเป็นไปได้ เรื่องการเลื่อนวันเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็นัดหารือกันในวันที่ 15 ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมถึงกปปส.
ครับ
ซึ่งแน่นอนเขาปฏิเสธออกมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงกกต.ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะฮะกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งเนี่ยนะครับบอกว่าประชุมกับกกต.นอกสถานที่มาแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าที่รัฐบาลจะจัดประชุมพรรคการเมืองนะฮะเชิญกกต.หัวหน้าส่วนราชการต่างๆกปปส.นปช.มาพูดคุย คลี่คลายสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยกกต.ได้รับหนังสือตอนบ่ายของวันนี้เองนะฮะ แล้วกกต.ก็มีมตินะครับว่าการพูดคุยในวงกว้างอาจจะมีองค์ประกอบที่หลากหลายมีแนวคิดหรือจุดยืนทางการเมืองแตกต่างกันสูงใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงเพื่อคุยกันหาคำตอบน่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับ นี่นะฮะ ดังนั้นกกต.เห็นด้วยกับแนวทางที่ว่าต้องพูดคุยระหว่างรัฐบาลและกกต.ก่อนเพราะถ้าหากสองฝ่ายยังไม่สามารถพูดคุยเป็นไปในทางเดียวกันการขยายวงที่ใหญ่ขึ้น จะได้ข้อยุติยากนะฮะ
อืม
สาเหตุที่ต้องคุยกันสองฝ่ายเพราะว่านายกแล้วก็ประธานกกต.มีฐานะรักษาการตามพระราชกฤษฎีกายุบสภา ฉะนั้นถ้า1 ใน 2ผู้รักษาการตามพระราชกฤษฎีกาเห็นว่าการเลือกตั้งน่าจะมีปัญหา อีกทั้งมีข้อทักท้วงของสตง.เรื่องค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง การพูดคุยระหว่างกกต.กับนายกควรเกิดขึ้นก่อนที่จะไปคุยกันในกลุ่มใหญ่นะฮะฉะนั้นพรุ่งนี้ 15 มกราคมอาจารย์สมชัยบอกว่ากกต.จะไม่เข้าไปพูดคุยกับรัฐบาลจะส่งเลขาธิการกกต.ไปก็คือคุณภุชงค์ไป
ใช่ครับ
นะฮะนี่นะครับ แล้วก็มีการประสานไปที่คุณสุนันท์เวชชาชีวะคุณพงเทพเพื่อประสานให้นายกมาคุยกับกกต.ในวันที่ 16 ถ้านายกไม่มา กกต.ก็จะทำหนังสือเชิญนะฮะคิดว่าน่าจะตอบรับกลับมา
อืม
นี่นะฉะนั้นวงของวันพรุ่งนี้เชิญใครก็แล้วแต่เนี่ยกกต.ส่งเลขาไป
ครับ
เพราะชัดเจนว่ากกต.เนี่ยไม่เห็นด้วยว่าโอ้โหจะไปคุยกับวงใหญ่ทำไมคุยกันก่อนรัฐบาลนายกกับกกต.เนี่ยเป็นผู้ที่จะรักษาการตามพระราชกฤษฎีกายุบสภา
เออ ครับ
คุยสองคนก่อนคุยสองฝ่ายก่อนรู้เรื่องว่าไงมีมติยังไง
อืม
ค่อยไปคุยในวงใหญ่
เออ
นะถ้าพอคุยในวงใหญ่แล้วมันจบยาก
โดยเฉพาะคุยแค่2 ชั่วโมงมันก็คงจะหาคำตอบได้ยาก
ครับ
นะฮะอาจารย์สมชัยบอกว่า พรุ่งนี้กกต.ไม่ไปคุยแต่ว่าจะเชิญนายกมาคุยมะรืนคือ16ถ้าหากว่า มาหรือไม่มาเนี่ยต้องทำหนังสือชี้แจงอย่างเป็นทางการมานะครับอยากจะให้ทำหนังสือตอบรับกลับมาเป็นทางการ คืออาจารย์สมชัยบอกสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ายังเห็นต่างกันอยู่เนี่ย ที่สุดแนวทางสุดท้ายก็คงต้องเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตีความ ว่าแนวทางในการแก้ปัญหาเลือกตั้งเนี่ยที่เห็นต่างกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะว่ายังไงแต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางสุดท้าย
ส่งศาลรัฐธรรมนูญ
ตีความเลย
ตีความ เอาละฮะอันนี้อาจจะเป็น อีกทางออกหนึ่ง
ครับ
นะเพราะว่าถ้าเรานับไล่ย้อนกันไปแล้วเนี่ยนะฮะก่อนหน้าที่เมื่อไม่กี่วันก่อนกกต.จะมีมติ ทำหนังสือไปถึงรัฐบาลขอให้มีการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านู้นเนี่ยนะฮะก็เคยท้วงติงไปบ้างแล้ว ใช่ไหมฮะแต่ก็รัฐบาลก็ดูเหมือนว่าต้องเดินหน้าให้ได้ นะครับจนกระทั่งสตง.มีหนังสือมาที่กกต.บอกว่า
ใช่
3,000 กว่าล้านบาทที่คุณจัดการเลือกตั้งไปเนี่ยดูแล้วเนี่ยถ้าเลือกไปแล้วสสไม่สามารถทำหน้าที่ได้เนี่ย 3,000 กว่าล้านบาทเดี๋ยวศูนย์เปล่าเลยนะ กกต.ก็เลยมีมติออกมา6ข้อนะฮะส่งไปที่รัฐบาล
ครับ
เพื่อที่จะให้มีการ เลื่อนเลือกตั้งก่อนไหมนะฮะหลังจากนั้นท่าทีของรัฐบาลก็ พยายามที่จะคุยกับทุกฝ่ายนัดวันพรุ่งนี้คุยกัน แต่กกต.ก็มองว่าคุยกัน2ฝ่ายก่อนไม่ต้องไปเชิญทุกฝ่ายแต่ในขณะเดียวกันคำว่าเลื่อนเลือกตั้งเนี่ยหรือจะ ยืดระยะเวลาออกไปเป็น4 พฤษภาคม
ครับ
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของอาจารย์สมชัย
ครับ
ซึ่งเลื่อนออกไปแบบนี้เนี่ยกปปส.เขาก็ไม่เอา
ไม่เอานะฮะ
เขาต้องปฏิรูปก่อน ฉะนั้นคำว่าเลื่อนเลือกตั้งเนี่ยอาจ จะไม่ใช่ทางออกซะทีเดียวแล้ว
ครับ แล้วก็พรุ่งนี้ที่รัฐบาลเชิญฝ่ายต่างๆมาคุยมีการกำหนดสถานที่แล้วนะฮะจะใช้ห้องประชุมกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพอากาศตอน
ฮะ
10 โมงเช้า ซึ่งดูแนวโน้มเนี่ยที่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรดาพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่พรรคเล็กทั้งหมด54พรรคคงจะไม่มีประชาธิปัตย์นะฮะ แล้วกปปส.ก็ชัดเจนว่าไม่ได้ไป
ครับ
กกต.วันนี้ก็ตอบมาแล้วนะฮะ วันนี้นักข่าวถามนายกเรื่องนี้เหมือนกันถ้าหากว่ากกต.กปปส.ประชาธิปัตย์ไม่เข้าร่วมมีแผนรองรับยังไง ก็ถามนายกแล้วก็ถามรองนายกก็คือคุณพงเทพด้วยคุณพงเทพก็บอกนะครับว่า อย่าเพิ่งไปคาดการณ์ว่ากกต.จะมาหรือไม่มา ผมเห็นว่ากกต.เนี่ยเป็นผู้อำนวยการความสะดวกในการเลือกตั้ง และส่งหนังสือให้เหตุผลต่างๆมาถึงรัฐบาลก็ควรจะมาชี้แจงปัญหาให้พรรคการเมืองที่ส่งและไม่ส่งผู้สมัครได้เข้าใจเหตุผล นะฮะ ขณะที่คุณวราเทพบอกว่าหากกกต.ไม่เข้าร่วมถือว่าน่าเสียใจ และพรรคประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับเงินสนับสนุนพรรคการเมืองหากไม่มาร่วมถือเป็นเรื่องของทิฐิ เพราะเราเชิญทุกพรรคมาร่วม ในส่วนของกกต.มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้องทำหน้าที่จัดการเลือกตั้ง นี่แหละฮะ
นี่แล้วก็ อาจารย์สมชัยเนี่ยบอกนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้ได้รับการติดต่อเรื่องที่จะคุยกับรัฐมนตรีมหาดไทยที่หอประชุมกองทัพอากาศแล้วนะครับ
ครับ
โดยที่ได้แจ้งกลับไปว่า จะไม่ไป นะฮะจะไม่ไป เพราะว่ามีการแจ้งมาว่ารัฐมนตรีมหาดไทยติดงาน ไม่สะดวกมาหารือด้วย จะมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมาแทน อาจารย์สมชัยบอกผมก็เลยตอบกลับไปว่าให้รัฐมนตรีมหาดไทยนั่นแหละมาหารือกับกกต.พร้อมกับนายกในคราวเดียวกันวันที่
อืม
16 มกราคม ตามที่กกต.นัดไป
อืม ครับ
ฉะนั้นส่งคนอื่นมาไม่ได้
อ่า
ส่งคนอื่นมาไม่ได้คุณจารุพงษ์จะผมไม่ว่างจะให้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมาไม่ได้
ครับ
นะฮะ
เพราะว่าที่ทางกกต.จะคุยกับรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยจะคุยเรื่องของ ปัญหาเรื่องกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งตอนนี้ ที่ แทบ จะมีหลายหน่วยมากนะฮะที่จะแบบไม่มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยกกต.เป็นกรรมการประจำหน่วย
ใช่
ก็เลยจะ ให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้แก้ปัญหานี้นะฮะเพราะว่ามีหลายจังหวัด ก็จะหารือกันอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ารัฐมนตรีมหาดไทยก็ไม่มาบอกว่าไม่ว่างนะฮะ
ใช่ โอ้โหไม่ได้ฮะเพราะว่าอันนี้สำคัญนะฮะอาจารย์สมชัยบอก มีโอ้โหเป็น กกต.ประจำหน่วยเนี่ยขาดหลายคนเลยนะฮะ
ใช่
สถานที่ด้วยนะ
ใช่
สถานที่เนี่ยบางทีขอเข้าไปแล้วจะจัดการเลือกตั้งเนี่ยหลายๆที่เขาก็ปฏิเสธมา
ครับ
เพราะรู้ไงว่าโอ้โหมันมีปัญหาแน่แล้วเดี๋ยวสถานที่ของเขาเนี่ยจะ
อืม
ไม่ปลอดภัย
ครับ
นะฮะนี่จะเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งเลยนะครับ
เนี่ยฮะเฉพาะภาคใต้กับกรุงเทพนี่คาดว่าจะขาดกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยหลักหมื่นถึงหลักแสนคนนะ
โอ้โห
เอาเฉพาะภาคใต้กับกรุงเทพเนี่ยนะ แล้วมันจะ คือมองภาพไม่ออกอะว่าการเลือกตั้งมันจะมีปัญหามากขนาดไหนยังไง
ไม่ใช่ขาดหลักร้อยนะขาดหลักหมื่นหลักแสน
นะฮะ ครับ
หลักแสน จะไปหาคนจากไหนมาหลักแสนใช่ไหมฮะ พัก ผมเพิ่มเติมนิดนึง
ครับ
เรื่องเลือกตั้งพอดีเห็นข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะฮะ ถามว่าเลื่อนเลือกตั้งเนี่ยทำได้ไหมเนี่ยนะฮะ วันนี้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกนะครับว่าที่คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ เลื่อนไม่ได้นะครับ คุณอภิสิทธิ์บอกว่า ในทางกฎหมายเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว สมัยคุณทักษิณเนี่ยนะฮะพี่ชายคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยทำมาแล้ว
อืม
คุณยิ่งลักษณ์มาอ้างว่าทำไม่ได้เพราะผิดกฎหมาย ทั้งที่พี่ชายเคยทำมาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ ลาพักจากการรักษาการ ถ้านายกยืนยันสิ่งที่พูดกับบัญชีมูล เลขาธิการสหประชาชาติว่าไม่มีอำนาจในการเลือกตั้งก็ยิ่งไม่ต้องเชิญใครเลยปล่อยให้กกต.ตัดสินใจไปเลยนะฮะ
อืม
ฉะนั้นผมเห็นว่ารัฐบาลพยายามที่จะสร้างกระบวนการเพื่อให้ทุกฝ่ายเดินตามที่ตัวเองต้องการ ถ้าอยากทำก็ทำไป แต่ปัญหาเห็นอยู่แล้วว่าบ้านเมืองเดินได้ยากมาก เมื่อมีหน้าที่รับผิดชอบบ้านเมืองไฉนถึงไม่คิดหาวิธีการให้บ้านเมืองเดินได้โดยไม่เสียหลักการซึ่งมีวิธีการที่มีคนช่วยคิดและเสนอแต่ที่ผ่านมานายกไม่สนใจหวังแต่จะใช้คนเหล่านั้นเป็นเครื่องมือจึงมีปัญหานะฮะ
อืม
นี่นะฮะ คุณอภิสิทธิ์พยายามจะทวนให้ฟังว่าเคยทำได้
ครับ
คุณทักษิณเคยทำมาแล้วด้วย เคยทำมาแล้วนะฮะแล้วที่บอกว่ารัฐบาลไม่มีอำนาจหรอกค่ะอำนาจอยู่ที่การตัดสินใจของกกต.เอ้า
อืม
แล้วรัฐบาลไปเชิญคนนู้นคนนี้มาหารือเรื่องเลือกตั้งทำไมถ้ารู้ว่าตัวเองไม่มีอำนาจ
อืม ครับ
ก็ปล่อยให้กกต.เขาทำไปดิ
อืม
ใช่ไหมฮะ มันการกระทำขัดแย้งคำพูด นะครับ
คือเวลาคุณยิ่งลักษณ์ตัดสินใจอะไรเนี่ย มันจะช้าไปก้าวหนึ่งเสมอ นะฮะ คือพอมาถึงจุดนี้แล้วกลายเป็นว่าฝ่ายกวสเขาก็ไม่เอาแล้วเรื่องเลือกตั้ง
โอ้เขาไม่เอา
เขามองข้ามไปแล้วจุดนั้นนะฮะ
ใช่
แล้วก็ความเคลื่อนไหวของคปท.ที่เมื่อวานนี้มีการออกมาบอกนะครับว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีการไปปิด ที่วิทยุการบิน
ครับ
แล้วก็ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี่นะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลออกมาแถลงเรื่องนี้
ว่า
ทำนองที่ว่าแบบ ไม่อยากให้ไปปิดวิทยุการบิน หรือว่าทำนองที่ว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้
อืม
ถึงไปปิดก็มีการ ทำการซื้อขายได้ตามปกติ
ครับ
นะฮะ วันนี้เนี่ยคปท.คุณอุทัย ยอดมณีนะครับ ผู้ประสานงานคปท.เนี่ย บอกนะครับว่า เรื่องการไปปิดวิทยุการบินกับตลาดหลักทรัพย์ อยู่ในช่วงของเวลาในการขีดเส้นตายคือภายในวันที่ 15 มกราคม ซึ่งหากครบกำหนดแล้วคปท.จะหารือในการกำหนดการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนอีกครั้งว่าจะเดินทางไปหรือไม่ก็แสดงว่ายังไม่แน่นะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยวันนี้ กลุ่มคปท.เนี่ยวันนี้เขาไปที่ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็ไปขอความร่วมมือให้หยุดปฏิบัติงานเป็นเวลา 5 วันนะครับ และเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่ออกมา ร่วมกิจกรรมปิดกรุงเทพด้วย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับนะฮะ 5 วัน คือทีแรกที่ไปเนี่ยได้ข่าวว่า คณะของคุณสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมาปฏิบัติการโดยใช้สถานที่ตรงนี้ก็เลยมาดู แต่ก็ไม่มีนะฮะ เนี่ยนะฮะก็พรุ่งนี้ก็ยังไม่ชัดว่าจะไปหรือเปล่าที่ตลาดหลักทรัพย์กับวิทยุการบิน
ครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
ครับ